นี่คือโฮมสเตย์สวนน้ำติดทะเลที่มีอาหารให้กินถึง 3 มื้อ
อันนี้บุฟเฟ่มื้อเย็นครับ ปูตัวเบิ่มๆเลยมาพร้อมถาดใหญ่ๆฮะ
พร้อมกิจกรรมสนุกๆให้ทำอีกเพียบเลย สบายบุรีโฮมสเตย์จันทบุรี เป็นโฮมสเตย์ที่ enjoy กับการไปพักมากครับ ตัวบ้านจะมี 3 แบบนะครับ คือที่เป็นกระโจมสามเหลี่ยมนอนได้ 2-3 คน ตัวแบบบ้านพักแบบนี้จะนอนได้ 6-8 คนครับ แล้วก็แบบพูลวิลล่ามีสระส่วนตัวกับคาราโอเกะพักได้ถึง 20 คน ไปถึงก็จะได้อิ่มกับมื้อกลางวันก่อนเลยครับ ที่ไม่ได้มาเล่นๆนะ เมนูมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ส้มตำนี้ก็ตำเองได้ด้วย ช่วงประมาณบ่าย2เขาจะพาไปล่องแพดูเหยี่ยวแดงครับ ช่วงที่ผมไปนะเหยี่ยวเยอะมาก แล้วเขาก็จะเปิดเพลงสนุกๆให้ได้เต้นได้โดดน้ำกันครับ กลับมาช่วงเย็นก็ไปสนุกกันต่อกับสวนน้ำครับที่มีทั้งของแบบผู้ใหญ่ให้ไปมันกันได้ กับของเด็กเล็ก อันนี้ผมชอบนะ หลายๆโฮมสเตย์จะไม่มีอันนี้ครับ แต่ที่นี่จะมีไว้ให้น้องๆเล่นได้ด้วย ผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถเดินไปถ่ายรูปเล่นชมวิวพระอาทิตย์ตกริมทะเลได้อย่างสบายใจครับ มื้อค่ำคือไฮไลท์ของการไปพักที่นี่ครับที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ กุ้งหอยปูปลามาครบเลย แล้วเติมได้ตลอดครับ น้ำดื่มน้ำอัดลมก็เช่นกันฟรีตลอดการเข้าพัก แล้วก็น้ำเก๊กฮวยครับกดเติมได้ถึง2ทุ่มกิจกรรมอื่นๆ ก็จะมี banana boat กับ SUP board ให้เล่นหาดทรายจำลองตรงนี้ก็สามารถไปนั่งชิลถ่ายรูปได้
ชอบสุดก็บรรยากาศการกินอาหารมื้อค่ำครับที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ โดยเฉพาะปูเนื้อเนี่ยผมจัดไปหลายตัวมากๆ แล้วยิ่งดึกนะครับ ยิ่งมันเพลงตืดๆเลย
ในโลกที่กว้างใหญ่